ต้องไปด้วยไหม
เออ
ไม่คือ
ไม่เราเตรียมชุดมา40ชุด
โอ้ยเออได้เราจะบีบเล่นนะ
อ๋อไม่ได้
เดี๋ยวรอบนี้เป็นของพวกคุณบ้างเพราะว่าระหว่างทำเราจะได้คุยกันไปด้วย
เอาเลย ได
ระหว่างที่ร้อน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเรามาคุยกันก่อนเนาะโอเคไหม
ใช่ ได้ อุ้
เอาขอบคุณ
โอเค
ย
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราให้พี่ต๋องกับพี่มิวเนี่ยทำคนละหนึ่งชิ้น
ค่ะ
ทำด้วยเหรอ
ทำ
ทำด้วยพูด
ฮะ
ด้วย
ด้วย
นะฮะอ่ะที่เริ่มจากพี่มิวถ้าแบบเป็นหนุ่มร่างใหญ่ร่างโตหุ่นแน่นแบบนี้จะเป็นแบบ เบอร์เกอร์รูปแบบไหนในรูปแบบพี่มิวแบบพี่ต๋องด้วยมา
อ่า มาเลย
มิวก่อนเลย
จะเป็นวีแกนไหม
ปกติมิวกินไหมเบอร์เกอร์เนี่ย
กินชอบมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
หรอ ไม่จริงๆอ่ะผมเห็นผมเพิ่งรู้ว่าตอนถ่ายซีรีส์ด้วยกันอ่ะเขาทานมังสวิรัติทุกเช้า
เอา เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เอาเฉพาะมื้อเช้าอย่างเงี้ย
ชอบมื้อเช้าครับ
ก็คือโปรตีนก็จะไปรับในมื้ออื่นๆ
ไม่เราก็กินแทนเขา เขาไม่กินแล้วของเขาเรากินเอง
เฮ้ยแต่ว่าอย่างนั้นก็คุยกันในเรื่องของกองได้ก็คงต้องคุยตอนที่น้องแบบมาเข้ากองด้วยตอนนั้นสองคนนี้แบบดูแลน้องยังไงเป็นพี่ชายสายไหนให้กับเบกกี้
ครับ ครับผม
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
โอ้ คือ ด้วยความที่ตอนนั้นน้องมายังอาจจะแบบเหมือนพูดภาษาไทยยังไม่ค่อยคล่องใช่ไหมครับแต่อาจจะต้องซ้อมกับน้องเยอะๆหน่อย
ใช่ ใช่ใช่
ว่าแบบเฮ้ย dialogue ต่อกันเป็นยังไงบ้าง
อ่า
แล้วแบบเหมือน มันจะมี accent ทางภาษาใช่ไหมที่เวลาอุ้ยมันดูซีเรียสจัง
ทำไปด้วยทำไปด้วยทำไปด้วย
เอ้า
ห้ามหยุดทำ
แต่ว่าเราไม่ติดเนาะเพราะว่าในเรื่องน้องเป็นลูกครึ่งพอดีใช่แล้วภาษาสำเนียงที่มันติดฝรั่งนิดๆเนี่ยมันน่ารักสำหรับเรา
อ่า
ถูกไหมก็คือตรงตามบทเลย
ไง มันเข้า ตรงตามบทก็เลยเข้ากันแต่ว่าเรื่องชีวิตของน้องเองเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยุ่งเพราะรู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบและโตเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ตอบเธอก็ทำด้วย
สุภสิทธิ์ใส่ทั้งต้นเลย
เธอสุภสิทธิ์ไม่ใส่เนื้อสัตว์เล
เป็นวีแกนของ
ย
หรอ
เธอจริงเหรอ
จริง
แต่นี่คือแป้งนะ
ตอนนี้เธอไปเที่ยวเมกาอะไรอย่างเงี้ยเธอก็คือกินอันนี้หรอ
เออเอาเป็นผักเป็นสไตล์ปักด้วย
กิน
ตอบ
ถามดีกว่าถามดีกว่า
ไหนยังไงว่าสิ
อาหารที่เบกกี้ชอบทานในกองตอนนั้นที่เราแบบ
ผลไม้
จำได้ไหม
ไปถ่ายคืออะไร
เฮ้ยจริงเหรอ ผลไม้
แค่ผลไม้ครับ
ผลไม้
หรอ
แสดงว่าคนที่ส่ง
เราชอบทานผลไม้
food support เป็นผลไม้ก็คือเก่งมากน้องเบก
เบกกี้ได้กินทุกครั้ง
น้องอาจจะกิน
กี้
แน่นอน
ผักน้อยแต่น้องกินผลไม้ได้
อ่า
ใช่แต่รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนนั้นคือน้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
ถูกไหมนะคะ
ใช่
พี่มิวไม่หยุดหยิบผัก
เขาเป็นคนแบบรักสุขภาพของจริง
จริง
นี่เขาเรียกว่าเบอร์เกอร์อยู่ไหม
เออ
เธออีกนิดนึงอ่ะตอนฉันว่าตอนเช้าอ่ะนางปั่นผักรวมอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ใส่อันนี้
เออ ขนมปังใส่เข้าไป
ได้เลยถูกไหม
ตายแล้วทำเป็นต้นกระถินเลยไม่ใช่อย่างนั้น
จริง
เนาะอ่ะ
เอางี้ดีกว่าพี่หมายอยากจะรู้วันนี้คือได้เห็นความสำเร็จของน้องแล้ว
ครับ
รู้ยังไง
คือที่ผ่านๆมาเนอะน้องก็ได้แบบไปเขาเรียกว่าแบบเดินสายไปแบบแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ยวันนี้ถือว่าเป็นแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกของเบกกี้
ค่ะ
ครับ
อ่ะในส่วนของพี่ต๋องพี่ต๋องรู้สึกไงบ้าง
จริงๆรู้สึกดีใจแทนน้องแล้วก็รู้สึกว่าน้องสมควรที่จะได้รับมันแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่วันแรกที่เจอกันอ่ะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าน้องอ่ะมีแววที่จะไปได้ไกลมากๆเพราะ
ค่ะ
อืม
เขาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจทำงาน
อืม
ใช่ครับ
วันนี้เราเห็นแฟนๆที่น่ารักมา support เขาเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราดีใจกับเขามากๆแล้วก็เบกกี้เป็นเด็กที่สมควรจะได้รับความรักเนี้ยดีแล้วคุณรักคนไม่ผิดครับ
โอ้
โอ้ย
ยพี่ตอ พี่มิวล่ะรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้น้องของเราแบบเดินทางมาถึงตรงนี้มีคนมานั่งดู
เออ
ขนาดนี้
รู้สึกว่า
จะมอบ
สงสารผัก
มันคือเหมือนทำแบบ trophy ให้น้อง
ทำโทฟี่
อันนี้เหมือนทำ trophy อันนี้ของใครพี่ตองไม่ใช่ของหนู
เฮ้ยของใครอ่ะ นี่ของผมปะเนี่ย
ของพี่
ของพี่มิว
ของผมปะเนี่ย
อะไรของหลุดกันกลางเวที
พี่มิว
มาคุณมิวคุณรู้สึกยังไงบ้างวันนี้แบบว่าเบกกี้แบบแฟนคลับ 3,000 คนตรงนี้คือเต็มหมดเลย
อืม
อย่างแรกคือดีใจมากๆครับผมแล้วก็
ครับ
อย่างที่ต๋องพูดไปคือน้องเป็นคนที่สมควรจะได้รับสิ่งนี้มากๆ
อืม
เพราะว่าน้องเป็นหนึ่งคนที่มีความสามารถ
ใช่ใช่
ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่อง entertain ต่างๆ
ค่ะ
วินัยดี
แล้วก็ใช่แล้วก็เรื่องการร้องเพลงด้วย
ครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์มากๆจริงๆน้องร้องเพลงเพราะมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
โอ้
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
นี่
อยากฟังซิงเกิลของน้องแล้ว
ว้าย
ใช่
แต่
อย่าบอกนะ
พี่มิวก็ทำเพลงตั้งเยอะตั้งแยะไม่คิดจะเอาน้องไป featuring สักเพลงสองเพลงหรอคะ
โอ้
ยินดีสิครับ
ว้าย
ว้าวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว มันคือเรื่องของอนาคตแต่ว่าเราคือแรง
อ่า
support ที่ดีที่สุดแฟนคลับถ้ากรีดให้พี่มิวดังๆไม่แน่พี่มิวอาจจะแบบเร็วๆนี้เอากรีดให้กับพี่มิวหน่อย
ไม่บอกว่าต้องคิดแล้วแหละ
อุ้ย
ต้องคิดแล้วแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งเพลงเลย
อุ้ย
แต่งเลย
เพื่อเบกกี้เลย
เนี่ยพี่โปรดิวเซอร์คุมอยู่ข้างหลังเนี่ย
บอก
บอก
อุ้ย
เลยอย่างงี้เนาะ
เขาเลย
นะฮะ
ใช่
พี่ต่องมาฝั่งนู้นเขาแบบ
ครับ
จะแบบว่าอาจจะมีโอกาสได้แบบทำเพลงแล้วเราล่ะถ้าใน part การแสดงอยากร่วมงานแสดงกับน้องอีกไหม
ยากนะ
ในตอนโตขึ้นแล้วเป็นไง
จริงๆจริงๆถ้ามีโอกาสได้โคจรมาเจออีกสักครั้งก็ดีเหมือนกันเพราะตอนนั้นน้องยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่
เนาะ
เราก็เห็นพัฒนาการของน้องมาเรื่อยๆเราอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งเบกกี้ต้องรับบทที่แบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาต้องดราม่าหน่อยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
อยากเห็นเบกกี้เล่นดราม่านะ
เนาะ
ขมๆเลย
ขมแล้วเราจะไปอยู่ในส่วนไหนแบบความสัมพันธ์ไหนในตัวละครนั้นเป็นพี่ชายอีกไหมเป็นพี่
เคยเป็นพี่ชายแล้วรอบนี้เป็นคนทำให้น้องดราม่า
อุ้ย
เออเอ้ยเอาแล้ว
โอ้ย
ต่องแรงมากแต่
ล้อเล่น
น่าตื่นเต้น
มันคือ part ของการแสดง
ใช่เพราะอย่าง
เออ
มันต้อง challenge กันไปเรื่อยๆ
ที่บอกว่าเราเห็นน้องมานานแล้วรู้สึกว่าบทบาทการแสดงเองอะน้องก็เก่งมากๆเราวันหนึ่งเราเห็นน้องได้รับบทที่มันแบบอุ้ยเข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการ challenge ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะ
นะฮะ
ใช่ใช่
วันนี้เราต้องแบบแอบประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึง
ว่า
สำหรับใครที่อยากจะได้ photobook เพราะว่าเมื่อกี้มีคนแบบบ่นใน Twitter ใน X กันเยอะเลยว่าอยากจะได้ทำยังไง
ครับ เอ้ย
วันนี้เรามากันแล้วสำหรับการ Pre-order photobook ของน้องเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง ก็คือชื่อว่า Becky Days Photo Book Special Edition นั่นเองนะคะซึ่งทุก้คนสิ่งที่จะได้ไปคือเลิศสุดๆเลย
โอ
ครับ
เป็น photobook ปกแข็งแบบ
ครับ
72 หน้า
อ่าฮะ
เราให้เท่านี้เลย ถ้าได้ 71 หน้าให้รีบทวงติ่ง
เดี๋ยว
เลยเหรอ
รู้ไม่เดี๋ยวรู้ไม่ครบหรือว่าถ้าได้เกินไปเงียบๆไว้
โห ให้ฉีกแล้วส่งมาคืนเพราะว่าเราจะให้
เอาเป็นคนดีเนาะ
72 หน้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ยังจะได้รับตัวโปสเตอร์พร้อมกับ random card อีกหนึ่งใบด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งความพิเศษคือเราจะได้ภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบ unseen สุดๆ
ว้าว
ฉะนั้นใครที่สนใจบริเวณด้านหน้าของเรามีจุดให้แบบ
นะ
pre-order เรียบร้อยแล้วในราคา 990 บาทเท่านั้นพี่สไป
นี่ไปหาซื้อกันได้เลย
อย่าเพิ่ง pre-order ก่อนอย่าเพิ่งซื้อ
อุ้ยเอาแบบว่าก็ไปแบบลงทะเบียนไว้ไง
ใช่สองแมตช์แมตช์แรกคืออวยพรที่แบบ
พนมมือแล้วอ่ะ
ใกล้ใกล้วันคริสต์มาส
พนมมือแล้ว
อีกแมตช์หนึ่งเราต้องย้อนกลับไปพี่มิวเราต้องย้อนกลับไปอวยพรตอนวันเกิดของน้องเมื่อช่วงต้นเดือน
อาทิตย์ พอคริสต์มาสปุ๊บคือตอนแรกถ้าเราพนมมืออย่างนี้กับคริสต์มาส
ก็ ปรบมือ
อาจจะไม่เอา
พนมมือเลย
เราไม่
อันไหนก่อนดีวันเกิดหรือคริสต์มาสดีคะ
เอาวันเกิดก่อนแล้วกัน ก็ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด
ว้ายทางการสุดๆเลย
แต่สมเป็นพี่ชายจริงๆ
ซึ่งผ่านมาแล้วด้วย ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้แล้วก็เส้นทางอื่นๆด้วย แล้วก็อยากให้น้องมีชีวิตที่มีความสุขครับ
อุ้ย
สาธุ
จากพี่ชายที่แสนดี
เนาะ
สองพี่น้อ
พี่น้องเดินไป
ง เดินทำไมอยู่เศร้าทำไมอยู่เศร้า อ่ะในส่วนของพี่ต่องให้แบบ
ครับ
Happy Birthday น้องก่อน
แล้วคุณทำเสียงหล่ออ่ะแล้วเราจะยังไง
คุณหล่อคุณหล่ออยู่แล้วคุณต่อ
แล้ว พี่ต่องทำได้อยู่แล้วมา5
เออจริง
4 3หล่อเลย
ๆจริงๆเราก็ happy birthday น้องอยู่แล้วคุยกับน้องอยู่
มันต้องกดเสียงด้วย
ค่ะ
แล้ว
มันต้องกดเสียงด้วย
กดเสียงเดี๋ยวสู้มิวไม่ได้
เอาเลยครับ
มาเลย โอ้พี่ไปเสียงใหญ่สุดเลยในที่นี้
เมื่อกี้เอฟเฟกต์เมื่อกี้
ค่ะ
ขอเอฟเฟกต์ก่อน
เอฟเฟกต์ เมื่อกี้เอฟเฟกต์เชื่อฉันคือฉันหลายดอกแล้วว่าตั้งแต่แบบทำเสื้อเปื้อน
ครับผม
เมื่อกี้มีคนด่าฉันเรียกมีแบบว่าแบบแอนตี้สบายเรียก
ในทวิตเตอร์
ไม่มีมานานแล้ว
ต้อง
รอเล่น
อ่ะอวยพรสักนิดนึงค่ะ
ครับ ก็จริงๆอ่ะเคยอวยพร ต่อเจ้าตัวมาแล้ววันนี้ก็บอกตรงนี้แล้วกันก็
ค่ะ
อยากให้เบ็คกี้เป็นเบ็คกี้ไปอย่างนี้แหละ
อืม
นานๆแล้วก็สิ่งที่จะอวยพรเขาคือขอให้ วันนี้เขาดังขึ้นมา
อืม
พอดังขึ้นมันจะต้องมีคนที่เข้ามาเพราะทั้งความรู้สึกหวังดีแล้วก็คนที่เข้ามาพร้อมความรู้สึกที่ อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม
สิ่งที่จะอวยพรให้เขาคือขอให้เขามีสติ
ค่ะ
ขอให้เจอคนรอบข้างที่หวังดีแล้วก็เป็นความห่วงใยที่บริสุทธิ์ต่อเขาจริงๆเพราะว่าอยู่ตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนรอบตัวนี่แหละ
ค่ะ
เราก็รู้สึกดีใจที่วันนี้เบ็คกี้ได้เจอคนหลายๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ให้ความรักเบ็คกี้ด้วยความบริสุทธิ์จริงๆพี่กับมิวเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ห่วงใยแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับเบ็คกี้อย่างนี้ตลอดไปครับ
อุ้ย
เอาเป็นว่าและนี่นะคะคือพี่ชายที่น่ารักจริงๆนะคะคุณมิวคุณน้องค่ะ
นี
ขอบคุณคร่ับ
ซึ่งจริงๆวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญให้
อะไรที่ไม่เคยได้เห็น
ก็จะเห็น
ก็จะได้เห็น
ไม่เคยได้ทำ
พี่มิวหล่อมาก
แน่นอน
รายการครับ
โอเค บ๊ายบายค่ะ